สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำนะครับ วิธีการตรวจเช็ค Power Supply ที่ใช้ในระบบ Access Control นะครับ วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยนะครับ และต้องการจะทำการวิเคราะห์อาการเสียของตัว Power Supply เบื้องต้นนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นครับ สายคู่นี้นะจะเป็นสายไฟ AC ที่เราต่อเข้ามาเลี้ยงตัวบอร์ด Power Supply นะครับ คู่นี้จะเป็นไฟ AC line กับ neutral วิ่งเข้ามานะครับ ผ่านตัวกระบอกฟิวส์แล้วก็มาผ่านตัวหม้อแปลง เราทำการแปลงไฟออกมาเป็น AC ที่จุดนี้นะครับ ในกรณีที่เรามีการต่อ power supply นะครับ แล้วไฟฟ้าไม่ติดนะครับ หรือวัดไฟตรงแหล่งจ่ายแล้วไม่มีไฟออก ให้เราทำการตรวจเช็คนะครับ ทางด้านขาเข้าของไฟ AC ก่อนว่ามีไฟมาหรือเปล่า นะครับ ถ้ามีไฟมานะครับ ลองตรวจเช็คตัวกระบอกฟิวส์นะครับ ตรงชุดนี้ ฟิวส์อาจจะขาดหรือกระบอกฟิวส์ด้านในอาจจะหลวมนะครับ หลังจากที่ต่อไฟเข้ามาแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าติดปกติ เรามาทำการตรวจเช็คนะครับ ไฟตามจุดต่างๆ ให้เราตั้ง ตัว มัลติมิเตอร์ไปที่ วัดไฟกระแสสลับครับ แรงดันไฟที่วัดตรงจุดนี้นะครับ จะวัดแรงดันไฟได้ประมาณ 13 โวลต์ AC ครับ จุดต่อไปครับ เราปรับตัว range meter นะครับ ไปที่ DC โวลต์ เราวัดตรงจุด กาวกับบวก 12 ครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เราต่อไฟไปเลี้ยงตัวเครื่องสแกนใบหน้า หรือเครื่องสแกนนิ้วของเรา จะวัดแรงดันไฟปกติจะได้ประมาณ 12-13 โวลต์ครับ จุดต่อไปครับ จะเป็นกาวคือ GND ตรงนี้ครับ กับ NC จุดนี้เราจะต่อไปเลี้ยงกลอน drop bolt หรือกรอบแมกเนติกของเรานั่นเองครับ ตรงนี้แรงดันไฟปกติก็จะได้ประมาณ 15-17 โวลต์นะครับ จุดต่อไปครับ วัดกาวกับพุทธ กาวกับพุทธตรงนี้ก็ได้ประมาณ 12 โวลต์กว่าๆนะครับ ก็ปกติแล้วจะวัดได้ใกล้เคียงกับกาวกับบวก 12 จุดต่อไปครับ สายคู่นี้จะเป็นสายไฟชาร์จแบตเตอรี่ครับ แรงดันไฟวัด ได้นะครับในการที่จ่ายไปวัดแบตเตอรี่โดยปกติก็จะมีแรงดันไฟอยู่ประมาณ 15 แต่ก็ไม่เกิน 17 15 โวลต์ 16 โวลต์กว่าๆครับตรงจุดนี้ถ้าลักษณะนี้ก็ถือว่าปกติ ตรงจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คือตัว VR ตัวสีเหลือง ตัวนี้ครับเวลาที่เราต่อกับตัวกรอนแมกเนติกแล้วตัวนี้ VR ตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ ในการหน่วงเวลาให้ไฟไปเลี้ยงกรอนครับ ถ้าเรามีการหมุนนะครับ VR ไปจนสุด ค่าเวลาจะเท่ากับ 0 ถ้าหมุนไปขวาสุด ค่าเวลาที่โดยประมาณจะได้ประมาณ 5-6 วินาทีในการจ่ายไฟไปเลี้ยงกรอนครับ ตอนนี้ผมลองตั้งไว้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองวัดไฟในการตัดกรอนกันครับ ตอนนี้ผมได้ต่อตัวมิเตอร์นะครับในจุดของที่เป็นกาวกับ NC นะครับ แล้วก็ใช้ต่อผ่านมิเตอร์เอาตอนนี้ไฟชุดนี้เราจะเป็นไฟที่เอาไปเลี้ยงกรอนนะครับจะได้ประมาณ 17 โวลต์ เมื่อเราทำการ กด push button ครับ นะครับไฟก็จะกลายเป็น 0 โวลต์ทำให้กรอนสามารถเปิดได้ พอถึงเวลาที่เราตั้งเอาไว้ก็จะจ่ายไฟกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับ เราจะได้ยินเสียงเรเลตัดทำงานดังต๊อกแต๊กนะครับ ถ้า test ได้ในลักษณะนี้ก็ถือว่า power supply ตัวนี้ทำงานได้ปกติครับ